สนับสนุนโดย Toyota Hilux Revo เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh Breeze Power
และช่วงที่2สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์นะครับช่วงนี้เป็นเรื่องราวของคุณครูจุ๊บแจงไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนทิชานามสกุลชินนุแหน ชื่อเล่นจุ๊บแจง เป็นคุณครูอนุบาลของเด็กพวกนี้ค่ะ
หลังบ้านฉันมีที่ดิน อยู่บ้าง5 ตารางวาฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หนูก็จะไปสอนเด็กเป็นพี่เลี้ยงเด็กนะคะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์หนูก็จะมารับจ้างเขาที่ไร่มันทำทุกอย่างที่ได้เงินค่ะ
วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์
คนนี้คือน้องสาวของหนูเองค่ะ จิ๊บค่ะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ปวช.ปี 1นะคะ หนูก็ส่งเสียเรียนทุกอย่างแทนแม่เหมือนเป็นแม่คนหนึ่งเลยค่ะ
ดีใจด้วยที่ทำได้ถึงขนาดนี้ ก็สู้ๆค่ะรัก
หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น
ยายของหนูชื่อม็อกนะคะ ก็มีโรคคล้ายๆกับอ่างเถิดเทิงนะคะ แต่ว่าเขาเดินไม่ได้ มือเขาก็จะอย่างเงี้ยค่ะ คือยกไม่ค่อยขึ้น ร่างกายไม่ค่อยมีแรง ไม่ว่าจะอึฉี่เราก็ดูแลให้เขาทุกอย่าง ผูกพันมาก เหมือนแม่อีกคนนึงเลย
ปวดขา
ปวดขา
ปวดขาปวดแขน
แม่เลี้ยงเขาได้ หนูเป็นลูกแม่ หนูก็ต้องเลี้ยงเขาได้เหมือนกัน
พี่ขอสนับสนุนแล้วก็ชื่นชมมาก อยากให้มีคนแบบนี้อยู่ในประเทศไทยมากๆ
อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะอุทิศความรักและหัวใจเป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม
มาสู้ในรายการจันทร์พันดาวเพื่อ
เพื่อนำเงินไปรักษายายดูแลยาย เป็นทุนการศึกษาให้น้องเรียน แล้วก็เป็นค่ารักษาของแฟน และที่สำคัญเงินที่เหลือหนูจะเอาไปให้แม่ไปปลดหนี้ที่มาส่งหนูกับน้องเรียนที่เหลือ
ขอต้อนรับคุณชนทิชาชินนุแหนหรือคุณครูจุ๊บแจงหมายเลข37ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ซีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโหวันนี้คุณครูจุ๊บแจงน่ารักอ่ะ น่ารักจังเลยนะครับชีวิตดีขึ้นมาก
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
เป็นยังไงครับคุณครูจุ๊บแจงครับ
ก็ หลังจากที่ออกไปแล้วก็มีแต่คนเรียกจุ๊บแจงจันทร์พันดาว คุณครูจุ๊บแจงจันทร์พันดาววันนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเขาก็จะถามค่ะ
ครับ
แล้วก็ส่วนยายก็ลูกหลานที่ก่อนหน้าที่จะมาอยู่กับแม่หนูเนี่ยเขาเคยเลี้ยงลูกหลานหลายๆคนมาพอเขาได้มาเห็นในโทรทัศน์นี่เขาก็ หาที่อยู่แบบกลับมาหายายตอนนี้คือร่างกายเหมือนเดิมแต่ใจดีมากเลยค่ะ สภาพจิตใจดีมาก
เห็นบอกว่ามีพระ
ใช่ค่ะ
มาเทศให้ถึงที่บ้านเลย
คือ ตัวของพระเองเนี่ยคือเขาไม่รู้หรอกค่ะแต่ว่าพ่อแม่เขาเนี่ยมาบอกให้ฟังว่า เนี่ยยายออกทีวีนะ แล้วก็ จำยายคนนี้ได้ไหมเขาก็เอารูปอะค่ะให้พระดูพระก็บอกว่าอยากไปหายายอยากไปเทศให้ยายฟัง เขาก็คือตีรถมาหายายเลยอะค่ะแล้วก็มาเทศให้ยายฟัง
ก็ มาเทศให้ฟังถึงที่บ้านเลยอนุโมทนาสาธุนะครับโหดีใจด้วยจริงๆนะครับวันนี้มาใครคะคุณครูจุ๊บแจง
วันนี้มากับน้องพ่อแล้วก็แม่ค่ะ
น้องจิ๊บครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรอยากจะพูดกับพี่สาวไหมคะ
ก็ ยังไงหนูก็จะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดอะค่ะ ทำให้เขารู้สึกภูมิใจในตัวหนูมากขึ้นนะคะ
อยากจะให้กำลังใจพี่สาวไหมคะก่อนร้องเพลง
สู้ๆค่ะ
ข้างๆคือ
คุณแม่
คุณแม่นะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เขาได้เข้ารอบอีกครั้งหนึ่ง ความตั้งใจของเขาคือจะนำเงินไปให้คุณแม่ใช้หนี้ด้วย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจที่เลี้ยงเขามาแล้วเขายังได้ดูตอนเราลำบาก ดูแล้วก็ทำตาม ตัวนี้ก็คือถึงเราไม่รวยเราก็ภูมิใจค่ะ
อยากให้คุณแม่ให้พรนิดนึงแล้วกันนะครับก่อนที่ลูกสาวคนนี้จะร้องเพลง
ค่ะ แม่ก็ขอให้ หนูทำได้สำเร็จแล้วขอให้ได้ ไปจนถึงจุดสูงสุดของรายการ แล้วขอให้หนู มีชีวิตที่ดีกว่านี้ และขอให้ได้เป็นครูตามที่หนูตั้งใจจ้ะ
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับและน้องจิ๊บด้วยนะฮะ คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของคุณครูจุ๊บแจงครับคุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจให้ได้ด้วยการพิมพ์หมายเลข37ครับแล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 วันนี้จะร้องเพลงอะไรคะ
ใครมีปืนเถื่อน
เป็นกำลังใจให้กับคุณครูจุ๊บแจงครับ
ใครมีปืนเถื่อนมาขายฉันได้ไหมคะ พูดจริงนะจ๊ะ จะซื้อไป งอกคน เจอหน้าที่ไหน ผู้ชายร้อยเล่ห์ร้อยกล จะยิงให้ ปนจะแจกเสียคนละปัง คนลวงคนหลอกจำไว้อย่าให้ฉันเห็น จะไม่ละเว้น พูดจริงจะยิงไม่ ยัง คนเลวใจร้ายปล่อยไว้รกโลกรุงรัง รกยาเสียยังดีกว่ารกหน้าคนลวง แค้นใจจนมือไม้ สั่น ไม่น่าหลอกกันทำฉันเจ็บช้ำในสวง มารักเล่นๆหลอกลิ้นได้ชิมสิ่งห่วง พอได้ตักตวงอิ่มน้ำเขาทำเบื่อหน่ายใครมีปืนเถื่อนฉันขอซื้อต่อเถิดนะ พูดจริงนะจ๊ะ จะยิงทิ้งจริงผู้ชาย จะยอมเป็นเสือจะยิงให้เนื้อกระจาย แค้นนักผู้ชายที่ไม้ ทำลายใจฉัน ขอบคุณค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยอ่ะ
เอาเชิญครับคุณเติ้ลครับ
ชีวิตของ คุณครูแล้วกันเนาะ
ใช่
จะเอาชีวิตใครชีวิตแดนเซอร์เหรอเขากลับไปแล้ว
นายจะเรียกพี่จะเรียก ไม่รู้จะเรียกพี่เรียกน้องไง
คุณครูจุ๊บแจง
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 ชีวิตของคุณครูเหมือนนักบวชซะมากกว่า
ใช่ผู้เสียสละ
ผู้เสียสละ
อุทิศให้คนอื่น
ครับ
ผมก็เป็นคนคนหนึ่งกว่าจะเรียนจบผมก็อายุเยอะเหมือนกันแล้วผมก็เดินตามความฝัน ในวัยเด็กเกือบทุกอย่างแต่มันอาจจะมาช้าหน่อยแต่ ก็ยังมาฮะเป็นกำลังใจให้ครับ
ขอบคุณมากครับคุณเติ้ลครับ เชิญพี่เอกครับ
คุณครูร้องเพลงอ่ะได้ในระดับดีทีเดียว แต่ถ้าจะถามว่าดีในระดับแบบเป็นมืออาชีพไหมยังไม่ใช่เพราะว่าเพลงนี้มันค่อนข้างที่จะ ยากมากนะครับ วันนี้ก็ขอให้ครู ประสบความสำเร็จ อีกหนึ่งวันท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน เป็นผู้ที่กำหนดชะตาชีวิตว่า วันนี้คุณครูจะได้คว้าเงิน 20,000 บาทหรือไม่อยู่ที่ท่านผู้ชมจริงๆครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ กลับมาที่น้องเฟิร์นครับ
ค่ะก็เราก็เป็นลูกผู้หญิงเหมือนกันนะเนาะก็เข้าใจว่าเวลาที่เราจะต้องแบกรับภาระอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันเหนื่อยมันหนักแต่ถามว่าสู้ไหวไหมหนูเชื่อว่าคุณครูจุ๊บแจงสู้ไหวอะค่ะแต่ว่ามันก็ต้องมีมุมนึงก็อยากฝากไปถึงครอบครัวเนาะที่เป็นกำลังใจที่มาจากครอบครัวน่าจะเป็นกำลังใจที่สำคัญที่สุดอะเนาะที่จะทำให้คุณจุ๊บแจงสามารถที่จะทำทุกๆอย่างต่อสู้ไปได้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ เชิญครับพี่ไฮครับ
สวัสดีค่ะคุณครู หลายๆคนที่มารายการของเรามาแล้วรันทดหดหู่มาแล้วเศร้าเหลือเกินแต่พอกลับมาแล้วเนี่ยสดชื่นแบบเนี้ย
วันนี้ครูก็สวย
สวยสดชื่นแล้วก็พูดถึงเรื่องเพลงเพลงนี้มันเป็นเพลงรายละเอียดมันเยอะแล้วมันร้องยาก แต่คนเป็นครูร้องได้ดีขนาดนี้ก็ถือว่าวิเศษแล้วล่ะเป็นกำลังใจให้นะคะคุณครูจุ๊บแจงหมายเลข37ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ คุณบอลครับเชิญครับ
รู้สึกดีใจครับเป็นเกียรตินะฮะ จะดีใจที่ได้กลับมาฟังคุณครูร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งวันนี้คุณครูรู้สึกว่าดูสวยดูสง่า นะครับมันเหมือนไม่มีความกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้น พอมีแดนเซอร์มาประกบกับครูปั๊บ
ลืมเลย
ไม่ใช่ไม่ลืมผมไม่ได้สนใจแดนเซอร์เลย
นี่
กล้าสาบานในบ้านไฟไหม้
ไม่ไปแล้วเฟิร์น เนี่ยพอเล่นแบบนี้บ้านถึงไฟไหม้ นะฮะคุณครูครับขอเป็นกำลังใจให้คุณครูขอให้คุณครูต่อสู้อย่าย่อท้อ นะฮะผมคิดว่าฟ้ามีตาครับ คุณถึงได้ไปถึงจันทร์พันดาวและวันหนึ่งคุณจะได้ปลดหนี้เพื่อไปนั่งจ้อจี้ครับผม
โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้เอาเชิญเลยครับพี่ยงครับเชิญเลยครับ
โหดมันฮามากนะครับ
โหดมันฮา
เพลงนี้ผมชอบใน ลูกฮุกลูกสูงเจอหน้าที่ไหนตรงนี้แล้วก็
เสียงหลอกเสียงหลอก
คนเลวใจร้ายอะไรเงี้ยเป็นเสียงหลอกที่ได้เนียนมากและร้องได้เนียนจริงๆผมฟังมันไม่ฝืนนะ ถ้าเกิดว่าครูมีรายละเอียดลูกคอลูกเอื้อนตั้งแต่ต้นมาแล้วมาลงตัวลูกตัวนี้ผมว่า perfect มากและสมบูรณ์มากเลยเพลง แต่วันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับผมชอบในรายการร้องมากๆเลยวันนี้ ชอบจริงๆครับส่วนเรื่องชีวิตผมว่าครูจุ๊บแจงเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนนะ ดูแลทุกๆคนเยอะเหลือเกินครูจุ๊บแจง อย่าลืมดูแลตัวเองล่ะแล้วก็ส่งตัวเองให้เรียนจนจบเป็นครูได้ดังหวังกันแล้วกันนะครับคุณครูจุ๊บแจงหมายเลข37ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ
คือท่อนนี้
ต้องบอกว่าวันนี้พี่ดีใจมากที่ได้เห็นรอยยิ้มของคุณครูจุ๊บแจง เยอะขึ้นกว่าเดิมมากถ้าเปรียบเทียบกับเทปแรกที่เราเจอกันขอให้ความฝันทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความจริงนะคะนี่คือเรื่องราวของคุณครูจุ๊บแจงนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ย้ำอีกสักครั้งนะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าผมจะทำการปิดโหวตแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะเป็นกำลังใจให้กับพี่อ้วนนะครับให้พิมพ์หมายเลข 33 คุณครูจุ๊บแจงหมายเลข 37 และน้องคังหมายเลข 38 และส่ง SMS มาที่ 47888 ส่งได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะครับ ช่วงนี้เราพักสักครู่เดียว เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับน้องขังกันครับ เดี๋ยวกลับมา
จะเอาเงินไปรักษายายรักษาแฟนและเป็นทุนการศึกษาให้น้องโหวตให้ด้วยนะคะ จุ๊บแจงหมายเลข 37 ค่ะ